ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน อย่างเช่น ยางรั่วสำหรับรถ Alphard 40 ที่ไม่มียางอะไหล่มาให้เราจะแก้ปัญหายังไง วันนี้ผมมีวิธีสาธิตเครื่องปะยางฉุกเฉินมาให้ครับ จากโรงงานว่าเขาใช้ยังไง อุปกรณ์ในรถที่ให้มาสำหรับรถ Alphard คันนี้ก็จะมีเครื่องปั๊มลม แล้วก็ ถังน้ำยาปะยางฉุกเฉิน 1 ถังจะใช้ได้ 1 ล้อเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ได้ 4 ล้อ บางทีเราอาจจะใช้ 2 ล้อก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำครับ ก็คือเขาจะให้มาแค่ 1 ถังต่อ 1 ล้อ เขาจะให้อุปกรณ์มา 3 อย่าง ตอนแรกเราจะต้อง นำถังอันเนี้ย มันจะมีวิธีใส่ก็คือคว่ำลงไปแบบนี้ แล้วก็ดันเข้าไป ดังแกลก แล้วก็หัวตัวนี้ ก็มาเชื่อมต่อ ส่วนสายนี้ก็คือไปต่อกับ จุกลมของยางรถได้เลยครับ จุดที่เป็น power outlet ครับ ที่เป็นจุดจ่ายไฟของตัวรถของ Alphard คันนี้จะอยู่ ด้านหน้าตรงกลางเลย ที่ช่องเก็บของของฝั่งคนนั่งและคนขับ เราได้ปลั๊ก power outlet มาแล้วครับ จุด ที่เราต้องเชื่อมต่อกับไฟมีแค่จุดนี้จุดเดียวครับของ Alphard แล้วก็นำสายมาเสียบ แค่นี้ครับ แล้วก็สตาร์ทรถด้วย หรือเปิดไฟให้รถทำงานครับ กดปุ่มสตาร์ท2ครั้ง หรือกดสตาร์ทไปเลยก็ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่เครื่อง ปะยางฉุกเฉินเราได้เลย แล้วก็เปิดจุ๊บ เติมลมปกติเลย แล้วก็เสียบสายเข้าตรงนี้ แล้วก็เสียบเข้ากับเครื่องครับ ทีนี้ก็กด โอเค จะเริ่มเห็นน้ำยาไหลเข้าไปนิดนึงครับ แค่นี้ก็เพียงพอละ แล้วก็กดจนกว่ายางจะขยายตัวขึ้น ครับ ทีนี้ก็สามารถขับต่อไปได้ไปหาร้านยางหรือร้านปะ หรือศูนย์บริการมาตรฐานก็ได้ครับว่ายางเรารั่วจุดไหนนี่ครับ โอเค